ในที่สุดพวกเราก็ได้กลับมาเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ
ようこそ。
หลังจากที่ไม่ได้มา สาม ปีแล้วนะครับ เห็นคอมเมนต์จาก เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ บอกอยากให้มาเที่ยวญี่ปุ่นมากๆเลย และปีนี้ครับเราเลือกที่จะมาเที่ยวเกาะฮอกไกโดเป็นที่แรกเลยครับ เมืองโอตารุประเทศญี่ปุ่น
แผนไว้ว่าเราจะใช้ชีวิตท่องเที่ยว day trip ที่โอตารุ
ทั้งวัน
หนึ่งวันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
ก็จะไปกินอาหารเช้าที่นู่นเลย ไปถึงปุ๊บตลาดปลาเปิดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ที่ซันคาคุมาร์เก็ตค่ะ วันที่เราไปโอตารุหิมะตกเยอะเนาะทำให้เมืองทั้งเมืองมันขาวไปหมดเลยสวยมาก
เยอะมาก
เราตั้งใจว่าเราจะขึ้นเขากัน
อ่า ใช่ ที่นี่เป็นไฮไลท์ของผมของทริปในทริปโอตารุนี่เลย เพราะว่าเราตั้งใจจะไปดูวิวบนเขาครับ
อืม เทนงูยามะ
ตั้งใจจะอยู่ถึงแบบให้ให้พระอาทิตย์ตกเลย
บางคนก็ไปเล่นสกี ส่วนเราก็ไปชมวิว และคือนอกจากชมวิวตรงนั้นนะมันมี
สวยมาก มันมีคาเฟ่ด้วยครับ
มีคาเฟ่ที่มองเห็นวิวด้านล่างของโอตารุ มองเห็นไปถึงทะเลเลย
ใช่
ความจริงแล้วนะครับ เราไม่ได้เริ่มมาเที่ยวโอตารุเป็นเมืองแรกนะครับ เราลงเครื่องที่ซัปโปโรครับ เราอยู่ที่ฮอกไกโดเนี่ยกัน หก วันครับ แต่อยากจะเลือกตัดคลิปโอตารุมาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ แล้วผมจะทำคลิปรวมการเที่ยวทั้ง หก วันของผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้เป็นคลิปยาวเลยครับ ทุกคนก็จะได้ดูแบบจุใจไปเลยนะครับ ทริปนี้เรานอนที่ซัปโปโรทั้ง หก วันเลยนะครับ แล้วก็เที่ยวในซัปโปโรแล้วก็รอบๆซัปโปโรครับ ไม่ต้องเดินทางให้มันเหนื่อยนะครับ เน้นใช้ชีวิตให้มีความสุขที่นี่กันไปเลยครับ พาไปกินพาไปอัปเดตที่เที่ยวกันหลายที่เลยครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ เมืองซัปโปโร
ทุกคนคะวันนี้ลบสิบเอ็ดค่ะ อุณหภูมิวันนี้ลบสิบเอ็ดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว enjoy กับฟอยจะพาทุกคนไปเที่ยวโอตารุนะคะ วันนี้เป็นโอตารุ day ของเรานะคะ เราจะเที่ยวโอตารุทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ไปค่ะ วันนี้กินแล้วก็เที่ยวที่โอตารุหนึ่งวัน
อืม อย่างแรกเราจะต้องไปที่สถานีรถไฟก่อนครับ
ใช่ครับ เดินไปที่สถานีรถไฟ
แล้วก็เราจะนั่งรถไฟไปฮะ
สถานีรถไฟซัปโปโร
อ่าเดี๋ยวเราไปชานชาลาที่สามนะครับ รถไฟฮาโกดาเตะไลน์โอเคไป
อ่ามีรถไฟออกตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า พอดีนะครับ ขึ้นรถได้เลยครับผม
แผนที่จะบอกว่าเข้าประตูไหน แล้วก็ขึ้นรถคันไหน
ที่ประตูรถก็จะมีเขียนบอกไว้ด้วยนะครับ คือเป็นตัวไฟครับว่ารถคันนี้เขาไปที่สถานีรถตลุนะครับ ก็ถ้าขึ้นรถไฟญี่ปุ่นก็ให้สังเกตที่ประตูนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีป้ายไฟแบบนี้เขียนบอกถึงสถานีนะครับ ว่าตอนนี้รถไฟวิ่งไปถึงสถานีไหนแล้วนะครับ ถ้ากลัวหลงก็ทำแบบผมนะครับ เปิด Google Map ขึ้นมาเช็คเส้นทางอีกทีนึงนะครับ ว่ารถไฟวิ่งพุ่งไปถูกทางหรือเปล่า และก็เป็นการเช็คไว้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เราเดินทางถึงตรงไหนแล้วนะครับ
ก็ค่ารถไฟจากที่ซัปโปโรเนี่ยไปที่โอตารุก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นเอง
อืมไม่แพงเลย
ใกล้ๆแล้วก็
ระยะทางมาก็แป๊บเดียวเองนะ
ระหว่างทางสวยด้วยนะ ผ่านทะเล
ใช่ถูกต้องมันจะมีช่วงหนึ่งวิรถไฟวิ่งเลียบทะเลอ่ะวิวสวยมากเลย
เป็นช่วงเวลาการนั่งรถไฟที่เพลินมากเลยครับ เพราะว่าวิวข้างทางเนี่ยสวยด้วยนะ ทำให้แบบถ่ายรูปเนี่ยเพลินแล้วนะ แต่การมองวิวก็แบบว่าทำให้ช่วงเวลาที่ เหมือน ห้าสิบ นาทีมันนานใช่ไหม แต่การอยู่บนรถไฟแบบนี้ โอ้โห แป๊บเดียวเองครับ ก็จะถึงที่หมายอยู่แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบดูวิวข้างทางแบบผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ผมว่าทุกคนคงจะชอบมากๆนั่นแหละ เราเลยถ่ายภาพบรรยากาศ บนรถไฟและก็ทิ้งภาพสวยๆให้ดูด้วยนะครับ
อีกหนึ่งสถานีเราก็จะถึงแล้ว
ตัว
โอ้ดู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 
สถานีรถไฟโอตารุ
แปดโมงสามสิบหกพอดีเป๊ะ
เหรอโอ้ยเจ๋มเลยตอนนี้ได้เวลาอาหารเช้าของเราแล้วครับผม เราจะกินอาหารเช้าที่โอตารุนะครับผม ตลาดปลาใช่ไหม
ตั้ง ตั้งใช่ที่ตลาดปลาก็เดินออกจากสถานีไปนิดเดียวเอง
โอเค
แต่ตอนนี้ออกจากสถานียังไงก่อน
<laughs> ลงบันไดครับใช่ปะ
และการเดินทางที่นี่นะครับผมใช้บัตรซูกะครับ ซึ่งผมเติมเงินไว้หมื่นเยนตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึงซัปโปโรเลยครับ
วิวสวยว่าเห็นทะเลเลยอะมองไปอะ โอ้โห โหจากสถานีนี้คือสถานีรถไฟอยู่บนที่สูงหน่อยอะนะ มองลงไปเห็นทางลาดแล้วก็ไปถึงทะเลนู่นนะซ้ายมือทางนี้เนาะตลาดที่เราจะไปนะตลาดปลาเดี๋ยวเราเดินไปครับนิดเดียวเอง
ใช่ โอ้ยดีจังเลยที่ตื่นมาแต่เช้าอ่ะ
เออนี่ซอยนี้มั้งเนี่ยที่คนเดินขึ้นเนี่ย
น่าจะใช่
โอ้ยดูรถตำรวจดิ ดึง
ข้างหน้ามีเบอร์เกอร์คิงด้วยนะครับ ถ้าใครแบบสนใจนะ นี่ครับ เบอร์เกอร์คิงอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ตลาดปลาก่อน ไปหาอาหารเช้ากินก่อนครับ
จะกินชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นี่ไง เข้าไปในตรอกนี้ไง
ตลาดซันคาคุ
อืม ว้าว โอ้ ร้านเยอะไม่เบานะ
สอง
ฮะ
สองแพ็คพันสามอ่ะ
หนึ่งแพ็ค อ๋อสองแพ็คสองพันเจ็ด สามร้อยบาทเองนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ โหตัวใหญ่มาก ดูดิ ดูดิ โอ้โห โอ้โห
ทุกวันมีอาหารที่เป็นแบบ
โอ้โห อลังมากเลย อื้อหือ
รู้สึกหิวขึ้นมาเลยทีเดียว
รู้สึกหิวแล้วใช่ไหม อื้อหือ
โอ้ปลาตัวใหญ่มากตัวนี้สี่พันอะไรเนี่ย โอ้ยอุ้ยมันเรียกมันเรียกร้อง มันกินใหญ่เลยอะเมื่อกี้
โอ้
มีร้านอาหาร
แบบเนี้ยเยอะแทบทุกร้านเลยเป็นอาหารทะเล
เต็มไปหมดเลยนะ อืมให้ดูราคาแบบคร่าวๆก่อนนะ
น่ะ
แบบว่าอันนี้แบบนี่เซ็ตโหนี่เซ็ตนี้ดูเหมือนจัดเต็มมากนะห้าพันเยนนะ ประมาณพันกว่าบาทนะ เดี๋ยวร้านที่เราเล็งไว้ชื่ออะไรนะรู้สึกจะอยู่
โบร
เอออยู่ด้านหน้าเราเนี่ย
ถึงแล้วครับ ร้านที่เราตั้งใจมากินอยู่ซ้ายมือนี่ไงครับ แต่ว่าเราจำหน้าร้านเขาไม่ได้
ร้านนี้ก็
นะเดินเลยไปซะงั้นครับผม
เพียบ คุณเยอะมากครับ
และเราก็ดันเจอปูมันดึงดูดสายตาอีกครับผม
อุ้ย
อยากรู้จริงน้ำหนักมันสักเท่าไหร่ครับ มีคนซื้อพอดีเลยฮะ ดูที่ชั่ง ดูที่กิโลแล้ว โอ้ สองโลหก สองโลเจ็ด ยังครับ ยังมาหันมาดูป้ายร้านเขาอีกครับ
ปูมีน้ำปูเนี่ย
ยังจำไม่ได้ว่าร้านนี้นะครับ
เออ อะไรอ่ะ วันนี้ปูน่ากินวะ ที่นี่นี่
แล้วก็แทบทุกร้านในเนี้ยเป็นแบบนี้มีอาหารแบบนี้หมดเลยอะ
ฮะ
แทบทุกร้านในเนี้ย
มีแบบให้เลือกเยอะมาก
ใช่ค่ะจริงๆเอนจอยคิดว่าแบบกินร้านไหนก็น่าจะแบบไม่ต่างกันมากอะเพราะว่าอาหารสด แต่ว่าเราไปร้านที่เราอยากกินดีกว่าป่ะ
นั่นครับ จำไม่ได้จริงๆด้วยครับ เดินเลยไปแล้วครับ นี่สายตาก็มองหานะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย จะถึงสุดทางอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดินเลยมาแล้ว
ตกลงร้านที่เรา bookmark ไว้ร้านไหนวะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน
ดูแผนที่ก่อน
จำไม่ได้ สรุปว่าเราเดินเลยครับร้านที่เราถูกถูกเรียกเข้าไปด้วยป้ายเมื่อกี้เนี่ยคือร้านที่เรามุกบากไว้และเราจำไม่ได้ไปเดินกลับไปที่เดิม
ใช่เลย <laughs> มันสะดุดตาเราตั้งแต่ต้นเลยนะ แล้วเราก็โอ้ จำไม่ได้ว่าร้านนี้ นี่ อ๋อต้องเขียนชื่อก่อน อืม อืม อ๋อโอเคโอเค thank you อืมมานั่งรอครับ
นั่งรอค่ะ
แล้วก็เลือกเมนูก่อนได้เลยครับ
เมนูไปนี่มันมีขนาด
อ๋ออุ้ยนี่จัดเต็มมากห้าพัน
เออ โอ้อันนี้จัดเต็มอะแต่มีเซ็ตปูด้วยนะ
เออว่ะแต่นี่ไม่มีปูอ่ะ
เออ
เอามีไข่ด้วยมั้ย
เป็นจอยกินอันนี้อ่ะพี่ก็กินอันนี้ไหม
เออเออโอเคงั้น
พี่กินอันนี้นะ อืม
งั้นจะกินนี้พี่กินนี้
จะกินอันนี้พี่กินอันนี้อืม
โอเค โอเค อ๋อนี่นะ Water อ่าเอาละ ได้โต๊ะแล้ว thank you thank you
きゅうばんさん、ホタテ焼き一つ追加です。
เอาเล็กปะ
วัด
คนคะร้านนี้เป็นร้านที่เอนจอยกับพี่บอยอะ bookmark ไว้เรียบร้อยแล้วกะว่าจะมาร้านนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินไปเรื่อยๆหาไม่เจอแต่ว่า ร้านเนี้ยเห็นเห็นเห็นแล้วมันแบบเตะตามากอะก็เลยแบบแวะดูแวะถ่ายรูปเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมเราหาร้านไม่เจอเราก็เดินผ่านไปเดินเลยไปเสร็จแล้วมาอ้าว ร้านนี้แหละใช่คือร้านที่เรา bookmark ไว้
เออ bookmark ที่เราปักหมุดไว้ใน Google Map เนี่ยมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
อืม อืม
แล้วพอมาถึงหน้าร้านแถวเนี้ยไม่มีชื่อภาษาอังกฤษเลยทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมด
ใช่ ใช่ ทีเนี้ยสมมติว่าถ้าใครอยากจะตามมากินร้านนี้เหมือนกับ Enjoy เนี่ยก็ดูร้านที่มีป้ายหน้าร้านแบบอลังการเวอร์ๆคือแบบหน้าป้ายหน้าร้านคือใหญ่มากอะทุกคนคะแล้วก็วิธีเลือกนะนอกจากเลือกแบบที่ Enjoy กับพี่บอยเลือกแบบเนี้ยคือเลือกอาหารที่เขา setting อะเซตมาแล้วอะว่าแบบเออมีอะไรบ้างก็วิธีเลือกแบบอีกแบบนึงก็คือวิธีแบบการแบบเลือกข้าวเลือกข้าวเสร็จแล้วก็เลือก
หน้า
เอ่อซีฟู้ด ว่าเราจะแบบเลือกอันไหนอะไรบ้างใส่อะไรบ้างข้าวเล็กข้าวน้อยข้าวเยอะแล้วก็เลือกซีฟู้ดประเภทไหนบ้างแล้วก็มีเมนูนี้เป็นแบบ seasonal food ก็แล้วแต่ว่าแบบ ฤดูนั้นมีอะไรเป็นแบบเมนูแบบอะไรเอ่ยเซอร์ไพรส์
อืม
お熱いのでお気をつけください。お好みでわさびと醤油混ぜて食べてお召し上がりください。
มาอาหารเช้ามาแล้วครับนี่ลูกปู แล้วก็อาหารเซตที่เราสั่งไว้เนื้อปูนะครับ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้คือเซตของ Enjoy ค่ะ
แล้วเซตของจอย ในของจอยนี่ราคาเท่าไหร่นะสามพันสาม
สามพันสามพันสามร้อยประมาณแปดร้อยสี่สิบ
สามพันสาม
อืมแล้วก็อันนี้ของพี่บอยค่ะ
อืม
ราคาเจ็ดร้อย
อันนี้ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ
ประมาณเจ็ดร้อยบาท
คือสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยน
เออ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเยน
น่ากินมากเลยอ่ะจะอดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับพอมาก
อยากชิมอันนี้ก่อน ปรากฏว่าอันนี้อร่อยมากเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
มันมีรสหวานๆด้วยขนาดเพิ่งกินไปนิดเดียวก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากสั่งอีกอ่ะ โอ้ แล้วมีที่ที่อันนี้มาด้วยนะใช่ไหม
ใช่ เป็นไม้แกะ
อ๋อ
อืม อุ้ย กุ้งกระโดดอ่ะ
มันสดมากยังไม่ตาย โอ้ทุกคนคะ ถ้า enjoy มาช้าไปกว่านี้อีกนิดนึงก็คือ อาจจะแบบ ไม่ได้กินแล้วอะแถวยาวมากอะตอนนี้คือไม่กี่โมงเองอะแต่ว่าข้างหลังคือยาวอะ <sighs> ดีจังเลยที่มาเช้า
อะไรวะ ใช่
ใครจะมากินต้องมาแต่เช้านะ ไม่งั้นคนเพียบเลย
ไม่งั้นอดกินร้านนี้แล้วเนี่ย
ใช่ ไม่งั้นนะถ้าเห็นคนเยอะขนาดนี้
คนเยอะมาก
enjoy นี่ไม่สู้อะ <laughs> ไป
คนเยอะมากอ่ะ แบบว่าแน่นเลยอ่ะ ดีนะเรามาไวอ่ะ
ใช่
ทำให้เราได้เดินแล้วก็ได้ชมตลาดด้วยแล้วก็ได้กิน เรียบร้อยถ้าเรามาช้านี้กว่านี้สักแบบ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนี่คงแบบ
ต้องต้องไม่ไหวแล้วอะ
ไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วเนี่ยโอตา
เพราะไอ้ร้านที่เราไปกินนะเหมือนจะเป็นร้านดังอะคนญี่ปุ่นมากินเยอะ
อืม ใช่ใช่คือรีวิวมีเยอะมากอ่ะ
ใช่ร้านที่เราไปกินชื่อว่าทากินามิอืม
อืม
อยู่อยู่ท้ายๆตลาดหน่อยค่ะ
เราพอเรากินเสร็จใช่ไหมเราก็เลยไปเดินเดินไปเรื่อยๆจากสถานีรถไฟเดินตรงอย่างเดียวเลย
ไปถึงคลองโอตารุเลย
เมื่อเช้าเราลงรถไฟที่ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็เดินปุ๊บมาที่ซังคาคุ มาร์เก็ตที่เรากินมื้อเช้าที่เป็นตลาดปลา เสร็จแล้วเราก็เดินมาเลียบมาถึงตรงนี้ ตรงนี้เราสีตรงนี้แล้ว
ตรงนี้จะมีศูนย์ Information Tourist อยู่อะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในข้างในรู้สึกว่าจะมีพวก ของขายด้วยนะแล้วก็กาแฟด้วยเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเดินเลียบคลอง
เข้าไปสำรวจสักหน่อยครับเผื่อได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเที่ยวโอตารุนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอตารุแล้วเย้ นี่
คลองโอตารุนะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญที่ใครๆก็ต้องมานะครับและมีความโรแมนติกมากๆด้วยครับ เป็นคลองที่ไหลผ่านกลางเมืองนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยครับ เมืองโอตารุเนี่ยแต่ก่อนเป็นเมืองท่านะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวแล้วเราจะสังเกตว่าเราจะเห็น อาคารเก่าๆ
ไปล่าผมแบ่งแล้ว
อาคารที่เป็นลักษณะโกดังเนี่ยอยู่เยอะมากเลยนะครับตามแนวคลองเนี่ยและอาคารเก่าแก่พวกนี้ปัจจุบันก็ถูกปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์บ้างร้านค้าบ้างร้านอาหารบ้างนะครับเลยกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยนะครับและคำว่าโอตารุนะครับ
สวยจังเลย
มีที่มาจากภาษาไอหนูซึ่งเป็นคนท้องถิ่นของฮอกไกโดครับมีความหมายว่าแม่น้ำที่ไหลผ่านหาดทราย
คลองโอตารุ
จากตจากคลองโอตารุแล้วก็เดินไปนิดนึง
ไปอ่าเราเดินขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็จะเป็นถนนที่เป็น
เป็นเป็น
street
shopping street อ่ะ
shopping street ยาวๆอ่ะ
อืม
ถนนซากามาจิแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของโอตารุเลยครับเป็นถนนที่เขาอนุรักษ์ไว้อย่างดีมากเลยนะครับมีอาคารเก่าๆนะครับสไตล์ตะวันตกนะครับเยอะมากนะครับรวมทั้งอาคารที่เป็นแบบโกดังแบบญี่ปุ่นโบราณก็มีเยอะนะฮะแล้วก็ปัจจุบันก็จะถูกปรับกลายเป็นร้านอาหารร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกอะไรแบบนี้นะครับ
ร้านครึ่งแก้วกับร้าน อาหารนะที่เป็นแบบอะไรซูชิอะไร
อาหารทะเล
แล้วก็อาหารทะเลนะ ข้าวหน้าทะเลต่างๆ เยอะมากครับผม แต่ว่าตอนนี้จริงๆเรากำลังหาร้านคาเฟ่อยู่ครับ
และถ้าใครไม่เคยมาเที่ยวถนนเส้นนี้มาก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าที่ที่ต้องไปให้ได้นะครับ คือโรงงานเป่าแก้วคิตาอิจิครับ เข้าชมฟรีด้วยครับ เปิดมานานนับร้อยปีแล้วด้วยครับ และอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีโอตารุครับ เป็นอาคารเก่าแก่นับร้อยปีนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีนาฬิกาขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ เป็นนาฬิกาที่รัฐบาลแคนาดามอบให้เป็นของขวัญแก่ประเทศญี่ปุ่นครับ ด้านในนี่ก็มีกล่องดนตรีหลายรูปแบบให้เลือกซื้อเป็นของที่ระลึกด้วยครับ และก็นี่ครับร้านคาเฟ่ชื่อดังครับเลอตาโอครับ สามารถขึ้นไปดูวิวบนหอคอยได้ด้วยครับ
ว่ารอบนี้เราไม่ได้ไม่ได้เข้าไปที่โตนะเราเลือกอีกคาเฟ่หนึ่งที่อยู่ตรงไอ
ใช่ ฝั่งตรงข้าม
เออใช่เข้าไปเพราะรู้สึกว่า
มันไม่มีคน
คนน้อยเออคนน้อยแต่พอขึ้นไปแล้วโอ้วิว
<laughs> เออวิวดีมากเลยเพราะมองเห็นถนนยาวๆแล้วคนเดินเที่ยวไปแบบโอ้สวย
เพราะมันอยู่ตรงสามแยก แล้วความตลกคืออะไรรู้ป่ะเอนจอยสั่งเครื่องดื่มใช่ไหมเครื่องดื่มขายเป็นเซ็ตร้อยห้าสิบเยน
เออ ก็ห้าร้อยสิบเยนถูกมาก
ถูกมากเอ่อเค้กหนึ่งชิ้นแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งแถมแก้วแฟคือ
เออ
refill แล้วก็แถมแก้วหนึ่งใบ
เออได้แก้วกลับบ้านด้วยหนึ่งใบ
ตอนแรกก็แค่กล่องใส่เค้กหรือเปล่า
เออกล่องใส่เค้กแต่พอจับดูไม่ใช่กล่องใส่เค้กเพราะว่ามันเป็นจัตุรัสอ่ะมันพอดีแก้วพอดีอะ สรุปว่า เราสามารถ
อืม ใช่
จ่ายในราคาห้าร้อยห้าสิบได้เค้กเลือกเค้กได้หนึ่งชิ้นแล้วก็เลือกแก้วได้แล้วก็เอาแก้วกลับ เพิ่งเคยเจอ
ไปขึ้นเขาไปชมวิวกันไหมคะ
ไป
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไปชมวิวเมืองโอตารุแบบมุมสูง ไปเดี๋ยวไปขึ้น cable car กันเนาะ ออกจากคาเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะขึ้นเขากัน
อ่า ใช่ที่นี่เป็นไฮไลท์ของผมของทริปในทริปโอตารุนี่เลยเพราะว่าเราตั้งใจจะไปดูวิวบนเขาครับ
อืม เราดูเทนกุยามะแล้วก็เส้นทางแล้วก็จากตรงนี้
อืมรถเบอร์เก้า
นี่ไงสิบหกนาที
สิบหกนาทีก็ถึง โอเค
แล้วก็ไปขึ้นกระเช้า ป้ายนี้อยู่ตรง
ตรง
โอตารุคาเนลเทอร์มินอล
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะขึ้นไป
เดี๋ยวรอรถเมล์อยู่ตอนนี้
เทนกุยามะ
อืม
เขาเนี่ยเราตั้งใจจะอยู่ถึงแบบให้ให้พระอาทิตย์ตกเลยคือแบบเห็นแสงไฟของเมืองโอตารุเลยเพราะว่าข้างบนเขาเนี่ยมันมองวิวลงมามันจะเห็นทั้งเมืองครับ
ใช่ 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 ตรงนี้ก็คือเป็นลานสกีด้วยแหละ
อืม ใช่
อืมบางคนก็ไปเล่นสกีส่วนเราก็ไปชมวิว
เอาละทุกคนเราลงจากรถเมล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องข้ามฝั่งไป ด้านนู้นไปขึ้นรถเมล์
มาถึงเขาหิมะตก
ภูเขาเทนกู
ไปข้างบนนู้น สุดยอด หนาวมาก อุ้ย แรงขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ
มาถึงเทนกุยามะปุ๊บหิมะเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับเนี่ย ตั๋วโรปเวย์นะครับ เราซื้อแบบ ไปกลับนะครับ
Thank you.
คนละ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนครับ ก็ประมาณคนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ด้านหลังด้านหลังเออนี่แหละ นั่งเลย
くださいました。
ไปแล้วครับผม
これより皆様を山頂駅までご案内申し上げます。
ดูวิวครับผมดูวิวครับผม
ご乗車いただきましたロープウェイは山麓から山頂まで全長ななひゃくさんじゅうごメートル。所要時間は約ごふんでございます。快適な空中散歩を
หิมะตกด้วยตรงเนี้ย
どうぞお楽しみください。 Welcome to Mount Tengu. The gondola will take about five minutes to reach the summit. Please enjoy a pleasant stroll through the sky.
โอ้ยมีเด็กเล่นสไลด์ <laughs> น่ารักจัง
小樽天狗山は標高ごひゃくさんじゅうにてんよんメートルに数えられており、
อุ้ยเห็นเมืองทั้งเมืองแล้วอันเตย
宝石を散りばめたような美しい眺めが絶景でございます。
ที่จุดสูงสุดของภูเขาเทนกุยามะนี่นะครับ เราจะสามารถมองเห็นเมืองโอตารุได้ทั้งเมืองเลยนะครับ และความสูงบนยอดเขาเนี่ย ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยสามสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
I've been waiting for someone to take me away, far away.
I'll take my time, dear, just to keep you around here.
ว้าวคาเฟ่ก่อนเลยครับ เราอยากชมวิวก่อนอย่างแรก
อุ่นด้วย
แล้วก็อุ่น Thank you นี่เลย หรือฟากนู้นดิ สุดนู่นเลย อือหือโอ้ย มุมนี้ มุมเลยไหม นั่นแหละ โอ้โห ดูดิ มุมกว้างเลยเนี่ยโห วิวสวยมากเลยอะ นี่เราจะมองเห็นเมือง อะไรนะโอตารุทั้งเมืองเลยนะครับ ตรงตรงนี้ครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่จนค่ำเลย
เออ ฤดูเนี้ยที่เนี่ยมันจะพระอาทิตย์ตกประมาณสี่โมง
อืม สี่โมงเย็น
ซึ่งแบบค่อนข้างไวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราขึ้นเขาตอนบ่ายๆแป๊บเดียวมันก็พระอาทิตย์ตกแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ถ้ารีบขึ้นก็คือต้องรีบขึ้นตั้งแต่แบบบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยต้องรีบขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่
ทุกคนเย็นมาก โอ้ตอนนี้เหมือนตรงแบบริมทะเลคือเหมือนแบบนะเหมือนฟ้าจะกำลังจะปิด แต่ว่าตรงนี้สวยมากเลยนะ เอนจอยคิดว่า เพื่อนๆที่มาโอตารุอ่ะโอ้เอนจอยกินจมูกแป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่โอตารุอ่ะคือนอกจากเดินเที่ยวที่ตรงคลองโอตารุด้านล่างแล้ว ถ้ามีเวลาเนี่ยเอนจอยคิดว่าขึ้นมาชมวิวข้างบนเนี้ยคือสวยมากแล้วก็ชิลมากขึ้นมาสักช่วงที่ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกช่วงฤดูหนาวพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วหน่อยใช่ไหมสักแบบบ่ายสองอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นมาได้แล้วใช่ปะขึ้นมาเสร็จก็มาเดินเล่นเพราะตอนกลางคืนเนี่ยเอนจอยคิดว่าอาจจะมีไฟเปิดแล้วตรงนี้ก็เป็นหิมะสวยๆใช่ไหมแล้วก็มีคาเฟ่เราสามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกได้แล้วก็มาเดินถ่ายรูปในตรงนี้เป็นแบบเขาทำไว้เหมือนแบบเป็นป่าแล้วก็แบบมีทางเดินอะดูดิแล้วหิมะก็อยู่สูงมากแล้วก็มีหิมะมันเกาะอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมน่ารักมากเลยแล้วตามจุดต่างๆอะมีศาลาแล้วก็มีทางเดินไปแบบชมวิวอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าศาลเจ้าตุ๊กตาหิมะน่ารัก <laughs> เอนจอยเห็นว่าเขาเปิดไฟตอนเริ่มจากค่ำอ่ะคิดว่าเดี๋ยวก่อนจะลงจะไปถ่ายรูปอีกรอบนึงไปเดินกับแฟนเนาะ
แล้วพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ด้านล่างนี้ก็เริ่มเปิดไฟแล้วครับผม บรรยากาศเริ่มโรแมนติกแล้วครับผม เพราะฉะนั้นเราออกไปดูไฟด้านนอกกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยวพาแฟนไปโรแมนติกอะค่ะ
เปิดไฟ สวยงามมาก ว้าวโอ้ยหิมะเท้านุ่มมากเลยนะ
หิมะตก
หิมะตกด้วยดูดิ ดูเทพเจ้าของที่นี่นะฮะ
นี่โอลาฟหรือเปล่า
<laughs> น่ารักมากอ่ะ
น่ารัก
นี่โอลาฟนี่นะแต่งงานกับคิตตี้เหรอ
ที่จอยไปที่เป็นศาลา
อืมว้าวโอ้ยนุ่ม <laughs> นุ่มเท้ามาก
ว้า ดู
Do I have what it takes to make you fall in love with me? Am I the real deal or just another one of You're faking. Maybe I don't really know you. Maybe I don't really know myself.
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสกลับไปลงที่จุดเดิมที่เราลงตอนขึ้นมานะคะ แล้วก็จะไปเดินเล่นที่คลองโอตารุอีกนิดหน่อยก่อนที่จะกลับเข้าซัปโปโร ใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆเลย ก็เป็นรถบัสคันเดิมราคาเดิม สองพัน สองร้อยสี่สิบ เยนเหมือนเดิมค่ะ ราคาเดิม
ไปเดินเล่นที่คลองโอตารุอีกรอบนึง
อีกหน่อยนึง
อีกนิดนึงเพราะว่าอยากเห็นไฟตอนกลางคืนหน่อย
รู้ว่า เออ
<laughs> เพราะตอนกลางคืนน่ะคลองโอตารุเปิดไฟก็สวยเหมือนกัน
เป็นบรรยากาศคลาสสิกแบบย้อนยุคนะครับ ให้ความรู้สึกแบบโรแมนติกมากเลยครับ
ใช้เวลาที่โอตารุวันนี้คือคุ้มค่ามาก อยู่ตั้งแต่เช้ายัน
โอ้ยนี่กี่โมงเองใช่ป่ะตอนนี้กี่โมง
ฮะ ทุ่มหกโมง
หกโมงเย็นเองครับผมยังไม่ดึกเลย
ยังไม่ดึกเลย ก็มาถึงตั้งแต่เช้าอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็นั่งรถไฟ
กลับ
กลับ
ซัปโปโร
ใช่ค่ะ
อืมตอนค่ำๆ
จบหนึ่งวันโอตารุของเราไปแล้วนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลย แต่ผมยังติดค้างทุกคนอยู่นะครับ ว่าจะทำคลิปเที่ยวฮอกไกโดทั้ง หก วันของเราเนี่ย รวมเป็นคลิปเดียวให้ทุกคนนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สะดุดตา